มาแล้วเว้ยตัวแรก
บอยมาแล้ว
ไปกินหน้านู้นเหรอ โอ้หมึกจริงเว้ย แมวรถไซส์แล้วนี่กุ้งไซส์เล็ก ใช้ได้ไซส์กำลังเอาข้าวเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้มาที่อ่าวยางครับ ก็คือความจริงตั้งใจกะว่าจะมาตกปลาทราย จะมาตกปลาสามแก้ว แต่เผอิญว่าบริเวณสะพานปลาที่ อ่าวยางเนี่ย เรือมาจอดเต็มครับ ก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้ แล้วก็มาเห็นน้าๆกำลังรุมตกหมึก ซึ่งที่นี่ปกติแล้วไม่เคยมีใครตกหมึกตรงนี้ฮะ แต่วันนี้มีตัวให้เห็นครับ ก็เลยมาลองตกกับน้าๆเขาสักหน่อย ก็อาจจะเป็นที่
กินชิดข้างตัว
บริเวณนี้วันนี้ น้ำใสผิดปกติ หมึกก็เลยเข้า เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับกับการตกหมึกที่อ่าวยาง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปเปิดเลิกกับเขาบ้าง
มา งั้นเลยก็ได้
เดี๋ยวว่าจะไปทางนั้นนะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่แมววางไว้ไหนว่าได้เหยียบ
นั่น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จับดึง
เสียวติดเหมือนกันนะเนี่ย
อะ
หินเยอะ
หินเยอะ
ตอนเช้าที่พี่แมวมาเนี่ยลมเบากว่านี้
ไม่ครับเบา
โหถือว่าเปิดหมายใหม่เลยนะเนี่ย
ผมมานี่9 โมงกว่าแล้ว ตั้งใจจะตีปลากระพงอ่ะมันตามมาถึงแนวหินเลยหลับเลยโอ้โห
<laughs> ล่อตาล่อใจจัด
อุตส่าห์ แอบแก๊งตีปลาทง พอยกได้3 ตัวนึงพวกวิ่งเลยถือคันเบ็ดไปเลย
โอ้ย ก็คงงงเหมือนกันแหละมายังไงตรงนี้
เขาได้ไป3 ตัวเพิ่งรู้ไปถามอีกว่า
ไหนวะ มาอีกแล้ว
เบิร์ดเล็กเข้าเลย
<laughs> โอ้ยแต่ก็ยังกินกุ้งนะ 2.5 ไม่ใช่นะ
25
มาแล้วเว้ยตัวแรก เดี๋ยว
ลืมถ่ายโมโยตินด้วยนะ
นั่นเลย <laughs>
เฮ้ยผมออกไปแล้วเว้ย
เฮ้ยหรือมันหนีมาหลบนี่วะ ไม่ทุกปีนะ
ผมว่ามันอยู่เยอะเลยเราไม่ค่อยได้ตก
<laughs>
ปกติพวกหมึกไอ้หมึกกล้วยอะไรยังเข้า
หมึกกล้วยเข้าไปยันสะพานนู้น
ไอ้น่ากินกุ้งเล็ก เอาเรื่อง
มาอีกหนึ่ง
เนี่ยพอได้แล้วเนี่ย
หมึกหอมครับ เอ้า แม่ มาเรื่อยๆเลยเว้ย เอ้ย โอ้ยมาเหมือนกันพี่แมว
ไม่ถึงเหรอว่ามันไส้เย้ย <laughs> ตีไม่ถึงตำแหน่งที่บอก
<laughs> อีกหนึ่งครับ เว้ยตัวล่าสุดใหญ่ขึ้นเว้ย ถ้าอย่างนี้นะถ้าได้ทั้งปีนะโอ้โห
ลมมาก็ตกฝั่งนี้ลมไม่มีฝั่งโน้น
เออ
แห้งกันหน่อย
เมื่อกี้มันกินแถวๆเนี้ย เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ก่อนดีกว่า ถุงใส่แช่น้ำหน่อยเดี๋ยวแห้ง ดีไปเลย
ไม่อยากเข้าไป
มาอีกหนึ่ง
เชื่อแล้วพี่บอย
หืม 1 2 3 4 5เอ้า มาแต่หนวด
ฮะ
มาแต่หนวด หนวดไม่ใช่เล็กด้วยนะ <laughs> ว่าเบรกอ่อนแล้วนะ <laughs> ว่าเบรกอ่อนแล้วนะยังมาแต่หนวดอีก เฮ้ยอะไรวะกินซ้ายกินขวาเลยเว้ย <laughs> หมดฝูงเว้ย รอสักพักรอเข้ามาประจำการใหม่ โอ้ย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 ยังไม่หมดเว้ย ยังมีให้เห็นอยู่ไม่ไกลด้วย มาอีก ครับ
เป็นไรอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เล่น เอาจริงหมดเอาทุกตัวตอนนี้ อยากแช่ให้เป็นก็อยากปูมันก็จ้องจะเอาไปกิน ไม่ต้องเป็นละ
ยังไม่ผิดหวัง
ผมมาช้าไปใช่ไหม
หมดแล้วตลาดวายแล้ว
พี่เอ็มได้กี่ตัวครับพี่
อีกทีไม่เอาไปตกปลาทรายเล่นแล้ว <laughs> มาอีกทีแล้วเงียบไปตกปลาทรายเล่นแล้ว เอ้ยตก จะตกสามแก้วแต่เรือไม่ออกน่าจะไม่ได้ตก
น้าบอยเมื่อกี้เขาได้นี่อยู่อะ ไอ เราอะนะบอย
อ๋อ เออ ไม่ได้มาตอนเช้าทีมาลองไมโครกูเราสักหน่อย
เงียบไปแล้วครับหมึก สรุปแล้ววันนี้ก็ได้มาประมาณ 6-7 ตัว ตัวพอได้ทำกับข้าวอยู่ครับ ถือว่ามาเปิดหมายใหม่ครับวันนี้ปกติที่นี่อย่างที่บอกครับ
ได้กะเพราหนึ่งจาน
ไม่เคยเจอหมึกครับ ต้องออกไป น้ำลึกสักหน่อยถึงจะเจอ อาจจะเป็นเพราะว่า พื้นทรายบริเวณนี้จะค่อนข้างเป็นโคลนด้วยครับ เพราะว่าเป็นบริเวณปากแม่น้ำในวันนี้ที่มาเจอหมึกนี่ก็ถือว่าฟลุกครับ
ก็ต่อทีเดียวแล้ว
สำหรับวันนี้ก็คงต้องไปแล้วครับ ยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้มาครับหนึ่งตัว